วันนี้มาดูโจทย์ข้อนี้ที่น้องหลายคนเนี่ยพลาดเยอะที่สุดเลย ขาตรงนี้คืออยู่ในขาของกฎหมาย ควรจะต้องแจกแต้มด้วยซ้ำแต่น้องหลายคนเนี่ยยังเข้าใจผิดอยู่ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวคลิปนี้พี่บัสสรุปให้ใน 30 วิครับ เวลาเราเจอท่าแบบนี้ขาของกฎหมายว่ามีประเภทอะไรบ้าง น้องจะต้องรู้ก่อนว่าการแบ่งประเภทของกฎหมายเนี่ยมันมีหลากหลายเนอะแต่ถ้าเราดูจากตัวเลือกเนี่ยเขาจะมีการแบ่งตามคู่กรณี การแบ่งตามคู่กรณีคือยังไงพี่บัสมันจะมีการแบ่งออกมาเป็น 3 ประเภทหลักๆ อันที่1ครับเราเรียกว่ากฎหมายเอกชนอันนี้คือเบอร์1อัดมาอันที่2เราเรียกว่ากฎหมายมหาชน และอันที่3เราเรียกว่ากฎหมายระหว่างประเทศอ่ะคราวนี้เวลาเราเจอท่าแบบนี้พี่บัสอยากให้น้องโฟกัสแบบนี้ดีๆ อย่างที่บอกเนอะว่าข้อนี้มีการแบ่งตามคู่กรณี ดังนั้นเวลาเราเจอแบบนี้เอกชนนี่เอกชนตรงนี้น้องหลายคนน่าจะรู้ มันคือเกิดข้อพิพาทหรือคู่กรณีระหว่างเอกชนนี่ปะทะเอกชน หรือเราพูดกันง่ายๆ ก็คือชาวบ้านกับชาวบ้านโอเคไหมครับถัดมากฎหมายมหาชน กฎหมายมหาชนคือหน่วยงานรัฐนี่ปะทะกับอะไร ภาคเอกชนนะครับก็คือรัฐปะทะเอกชน และกฎหมายระหว่างประเทศ แน่นอนคำน้องก็จะเป็นระหว่างหน่วยงานรัฐนี่ปะทะกับหน่วยงานรัฐ คราวนี้เมื่อน้องเจอข้อแบบนี้ปุ๊บน้องสามารถทำได้ทันทีโอเคไหมแต่คราวนี้พี่บัสขอเพิ่มเติมให้นิดหนึ่งเนื่องจากว่าข้อสอบเก่าเคยออกแบบนี้แล้วเราควรต้องเจาะเพิ่มด้วยว่าไอ้กฎหมายเอกชนเนี่ยเช่นอะไรบ้างอ่ะปกติแล้วกฎหมายเอกชนเราคุ้นอะไรครับน้อง เช่นกฎหมายแพ่ง กฎหมายพาณิชย์แบบนี้เป็นต้นถูกปะอันนี้ที่หลาย ๆ คนคุ้นกัน หรือถ้าเผื่อเป็นกฎหมายมหาชนส่วนใหญ่ทุกคนคุ้นกับอะไรน้อง พวกกฎหมายอาญานะครับ กฎหมายและกฎหมายปกครองแบบนี้เป็นต้นโอเคไหมดังนั้นเมื่อน้องเจอแบบนี้อย่าลืมดูความหมายย่อยๆด้วย และถ้าใครไม่แม่นอย่าลืมไปทบทวนในกูรูเทสนะครับ มีคลังข้อสอบร่วมหมื่นข้อเลยยังไงน้องแม่นแน่ๆ คราวนี้น้องกลับมาครับ เขาบอกว่าเอกชนปะทะเอกชน เอกชนปะทะเอกชนคือก็กฎหมายเอกชนนั่นเอง ข้อนี้เราเลยตอบข้อ 2ครับน้องแค่นี้แหละโอเคไหมอ่ะขออีกหนึ่งข้อแบบไวๆเขาบอกว่าอะไรเนี่ยเป็นความเกี่ยวพันระหว่างรัฐกับเอกชนโอ้โหเพิ่งคุยกันไปเมื่อกี้ เราเรียกว่ากฎหมายมหาชนครับน้องนี่ข้อนี้ตอบข้อ 3 และข้อสุดท้ายเป็นการบ้านนี่นะครับข้อนี้ลองตอบกันหน่อยว่าถ้าเราเจอแบบนี้ในห้องสอบแล้วเราอยากจะเก็บแต้มเราควรต้องตอบอะไร 1 2 3 หรือ 4 คอมเมนต์บอกพี่บัสได้เลยเดี๋ยวพี่บัสเฉลยให้เป็นรายบุคคล และเหมือนเดิมนะครับ อย่างที่พี่บัสบอกตอนนี้เราเริ่มใกล้การสอบเข้าไปทุกทีแล้ว ใครที่ยังไม่แม่นอย่าลืมฝึกคำกูรูเทสร่วมกว่า 10,000 ข้อ ที่จะถือว่าเป็นหมัดฮุกสุดท้ายที่ทำให้เราสอบติดและเกิดประสบการณ์มากที่สุด การันตีจากรุ่นพี่ร่วมกว่า 20,000 คนแล้ว ดังนั้นมีรุ่นพี่สำเร็จเรียบร้อยแล้ว เราเป็นหนึ่งในนั้นที่กำลังจะเดินตามรอย ดังนั้นอย่าลืมฝึกทำและใครที่อยากจะสอบติดตำรวจภายในรอบเดียวอย่าลืมกดติดตามไว้ที่ช่องเพจพี่บัสกูรูอะคาเดมี่ทุกครั้งที่พี่บัสอัพคลิปให้น้อง น้องจะเป็นกลุ่มแรกที่ได้เรียนรู้ก่อนใคร ขอให้น้องทุกคนสอบติดตำรวจและเจอกันที่เทคนิคหน้าสำหรับคลิปนี้พี่บัสลาไปก่อน สวัสดีครับ